สวัสดีครับวันนี้นะครับจารย์แซ่บอยู่ที่ ถนน เดชอุดมโคราชนะครับก็อยู่ร้านนี่นะครับ อาหารเจกวนอิมนะครับชื่อร้านใช่ไหมเดี๋ยวขอดูหน่อยนะครับอ๋อนี่เขามีป้ายนี้อาหารเจ อาหารเจแล้วก็มีบนป้ายอยู่ตรงนู้นนะครับเขียนว่าอาหารเจกวนอิม ถ้าผมจำไม่ผิด เออ อาหารเจกวนอิมครับเดี๋ยวไปดูข้างในว่า มีอะไรกินบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปดู นี่นะครับนี่ร้านมาก็เป็นอย่างนี้เลย นี่นะครับ อ่าอย่างนี้นะครับอาหารเจกวนอิมอาหารเจกวนอิม ร้านเจกวนอิมนะครับ ร้านนี้ทำแต่อาหารเจเท่านั้นเปิดเปิดทุกวันนะไม่ใช่เพราะเทศกาลเจนะครับ นะทุกวันนะครับอ่าเปิดให้บริการทุกวันอ่าเดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวขออนุญาตเออแม่แม่ <laughs> สวัสดี <laughs> อ่าสวัสดีครับพี่น้อง เอ้ยน้องสวัสดีนี่ตรงนี้ อันนี้คือส้มตำเจ
ค่ะส้มตำยำแหนมนะคะ
อ๋อมีส้มตำยำแหนมเป็นเจนะครับ
ค่ะเจทั้งหมด
อ่าเป็นเจทั้งหมดนะครับโอ้โหตื่นตามากเลย นะครับ นี่นะครับโอ้โหของกินเยอะนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวก็มีค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวก็มีนะ นะครับ
จะได้แล้ว
อยู่ตอนนี้เป็นเทศกาลกินเจพอดีก็เลยจะมาแนะนำร้านอาหารเจนะครับ
ค่ะ
อยู่ที่ถนน ถนนเดชอุดมนะครับโคราชนะครับนี่คือก๋วยเตี๋ยวเจแล้วเนี่ย
อร่อยมากค่ะ มีน้ำข้นและน้ำใสด้วยค่ะ
เหรอมีน้ำข้นด้วย
ใช่ มีแยกเหมือนเนื้อตุ๋นเลยค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงครับเนี่ย
ต้มยำเย็นตาโฟก็มี
ร้าน ร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
หมดกี่โมง
หกนาฬิกาอ๋อนั่นไงตีห้าครึ่งก็เปิดแล้วนะครับในป้ายหกโมง อ๋อแล้วก็เย็นเลิกสิบแปดนาฬิกาสามสิบสองทุ่มเลยเหรอ
อันนี้สองทุ่มครึ่ง
อ๋อถ้าเป็นเทศกาลกินเจปิดสองทุ่มนะครับ
เชิญค่ะก๋วยเตี๋ยวก็มี
สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ไม่มีของน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย ก๋วยเตี๋ยวก็มีทั้งน้ำตกมีทั้งน้ำใสนะครับ กับข้าวก็มีหลากหลายเลยครับ ใครอยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะฮะ อิ่มบุญอุ่นใจนะครับมาที่อาหารเจกวนอิมได้นะครับดูของกินน่ากินมากเลย
หากิน พักอะไรผักกาดดองใส่ไข่เอ้ยใส่อะไรวะใส่สิเจนั่นแหละ
นะครับนู่นๆฝั่งนู้นก็มีนะ อ้าวเดี๋ยวผมต้องกินมั่งละเดี๋ยวผมต้องกินมั่ง ว่ามีอะไรแนะนำบ้างแต่ว่า แกบอกว่าอร่อยหลายอย่างเลยก๋วยเตี๋ยวก็น่ากินนะ นะฮะแล้วก็
มีตะกร้าข้างหลังตรงเสานะคะ ถ้าใส่กลับบ้านค่ะ
อ๋อมีกลับบ้านก็ใส่ตะกร้าไปนะทุกอย่างที่เห็นนี่คือเป็นเจหมดนะครับ
น้ำซุปก็มีนะคะ ถ้ากินข้าวที่นี่ค่ะ
โอ้โห ของก็ดีจริงๆ นะฮะวันนี้จารย์แซ่บมาอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าร้านอาหารเจนะครับ เอ่อโอ้เดี๋ยวพาไปดูข้างในนะครับก็มีโต๊ะนั่งกินนะครับ เยอะแยะหมดครับเนี่ยนี่ก็มีครับเนี่ย ของกินทุกอย่างเป็นเจหมดครับเป็นโปรตีนอะไรก็มีอยู่ฮะอยู่ข้างใน นะฮะน้ำก็มีบริการตัวเองฝั่งนี้นะครับ โอ้โหน่ากินมากมาเดี๋ยวผมกินบ้างละ เขาจะมีอะไรแนะนำบ้างเนี่ย เดี๋ยวมีอะไรน่ากินบ้างมันก็น่ากินหลายอย่างนะไม่ใช่มีอะไรน่ากินอ่ะอันนี้โหเลียนแบบหมูกรอบได้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองสักหน่อยละ เอ่อมีอะไรดี ผมเอาข้าวราดครับผม อันนี้แหละครับ เอาข้าวราดครับผม อ่า นี่นะครับ ร้านก็คือร้านเปิด ร้านเปิดตั้งแต่ มีอะไรแนะนำบ้างเนาะ เอาผัด ไหนมีผัดกะเพราไหมอ่ะ อ่ะผัดกะเพราก็ได้ครับกะเพราสักอย่างหนึ่ง เอาหมูกรอบดีกว่านี่มีมีหมูกรอบด้วยนะ เออ ดีจัง เอาอะไรไอ้อะไรนะฟักทองเหรอครับเอาฟักทองก็ได้ครับ ฟักทองแล้วเอาอะไรสักอย่างนี่ เอาไอ้หมูกรอบมาเลยครับ อยากลองนะครับ ดูเขาทำเขามีแกงเปลือกด้วยนะ เขามีแกงเปลือกด้วยนะ มาแล้ว นี่นะครับ โอ้โห นี่ หรือใครเอาเป็นถุงกลับบ้านก็มีนะครับ อ่ะ นี่ โอ้โห หน้ามืดจังเว้ย นี่นะครับ ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปชิมกัน นะ ครับพี่น้อง สวัสดีครับเบียร์อ่าเจอพี่ๆพอดีสวัสดีครับสวัสดีครับ อิ่มบุญอุ่นใจฮะ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตไปชิมก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามครับ แวะมาชิมกันนะครับ สวัสดีครับ